สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐจะมารีวิวรถคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota ALTIS 1.6G ปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปีใหม่นะคะ สภาพสวยๆอยากจะบอกว่าเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 101,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับ Altis ที่เข้ามาล็อตนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ รีบติดต่อนัดมาได้เลยนะที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ นัดแถมน้ำมันให้ฟรีเต็มถังทุกคันเลยนะคะ ซื้อรถกับนัดผ่านช่องทาง YouTube นะคะ แถมฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นโฉมหน้าใหม่ไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นโครเมียม 2 เส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา 2 สีนะคะ สวยๆ เท่ๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ยางนะได้เป็นยางปี 2019 นะคะนี่ ยางปี 2019 นะคะ ใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลยนะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยซีลด้านในเดิมๆ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo VVTi เรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Altis เขาเลยนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดตั้งอยู่ให้เห็นนะคะ โลโก้ติดครบอยู่ทุกบ้านนะคะ ตรวจสอบได้เลยนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ รับประกันนะเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ สภาพเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะโฉบเฉี่ยวสวยงามนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเช่นกันนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานนะคะ เป็นตัว Corolla Altis 1.6G นะคะ โลโก้ด้านหลังก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไฟฟ้าให้พร้อมใช้งานเลย มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถปี 2017 เลขไมล์น้อยๆนะคะ คันนี้รีบมาจับมาจองเลย ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดออกรถได้นะคะ ทักเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้เลยนะ รายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวนัดให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะ ไม่โกหกนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 101,631 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีเรื่องการกลับไมล์กอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ ตรวจสอบประวัติทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ภายในนะคะจะตกแต่งเป็นโทนสีเบจตัดด้วยสีดำสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ในส่วนของปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless Start มือ แอร์นะคะ เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพของพวงมาลัยก็แทบไม่มีร่องรอยการใช้งาน ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยสึกหรอเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นเครื่องเล่นเสียง CD USB วิทยุ FM ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีช่องวางแก้วให้ 2 ใบนะ เบาะนะคะเป็นเบาะสีเบจนะคะ เบาะหนังสีเบจสวยๆงามๆ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สภาพแน่นๆตึงๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ สภาพเดิมสวยๆงามๆเลยนะคะ คันนี้รีบมาจับมาจองได้เลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆกันเลยนะคะ นั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ให้ 1 ช่องนะ ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะทำให้รถดูสว่างดู body กว้างมากขึ้น ดูหรูหราทันสมัยมากขึ้นนะคะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ เขามีในส่วนของถาดท้ายมาให้ด้วยนะคะ มีถาดท้ายติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะ ด้านหลังด้านล่างเขาก็มีในส่วนของล้ออะไหล่มาให้นะคะ เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์แม่แรงมาใส่ให้นะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ หัวน็อตรอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สภาพสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะ แห้งๆงามๆเลยนะคะ รับประกันเครื่องเดิมแน่นอนนะคะ ตรวจสอบประวัติทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เครื่องเดิม body เดิม สภาพเดิม โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานก็ยังมีให้เราเห็นอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆสวยงามนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ ฉงนกันความร้อนยังมีติดอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงก็ยังเด่นๆเห็นชัดเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่จกตาแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS 1.6G ปี 2017 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลย หรือว่ารีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ย้ำนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อกับนัดนะคะ จองรถซื้อรถกับนัดผ่านช่องทาง YouTube นะคะ นัดแถมน้ำมันให้ฟรีเลยเต็มถังนะคะ แถมน้ำมันให้ฟรีเต็มถังนะคะ ติดต่อนัดมาได้เลยนะคะ เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะในการอัปเดตคลิปรถเข้าใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ